ตอนนี้ผมกำลังขับรถไป ขนส่งบางขุนเทียน เรื่องมันมีอยู่ว่า อยู่ๆก็มีจดหมายมาให้เราไปเสียค่าต่อทะเบียนล่าช้าเกินสามปี ส่งไปที่บ้านเก่า ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาละ เราก็งง แต่พอเช็คดูเป็นมอเตอร์ไซค์คันเก่าที่ขายไปแล้วเมื่อปีหกสอง โอนลอยเอาไว้แต่ผู้ซื้อไม่ยอมไปโอน ก็ลองโทรหาคนซื้อดู เขาบอกว่าผมใช้ในสวนอะไรประมาณนั้นก็เลยไม่ได้ไปโอน ผมก็เลยต่อว่าเขาไปนิดหน่อย เขาก็เลยบอกว่างั้นพี่ไปแจ้งยกเลิกเลยครับ ผมไม่เป็นไรครับ ขอโทษพี่ด้วยครับ สุดท้ายสรุป ผมก็ต้องเสียเวลาขับรถจากนครปฐมไปบางขุนเทียนทะเล เพื่อไปแจ้งระงับทะเบียน สรุป เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน เตือนนะครับ ขายรถอย่าโอนลอยนะครับ นัดกันเจอที่ขนส่ง โอนกันให้จบไปเลยดีกว่าครับ ขอบคุณ